การต่อต้านการเลือกปฏิบัติเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับหลักศีลธรรมในพระพุทธศาสนาหรือไม่ครับ
ไม่เห็นต้องต่อต้านอะไร หลวงปู่ไม่เคยไปต่อต้านใครเลือกปฏิบัติ มึงอยากปฏิบัติอะไรก็เรื่องของมึงกูก็ไม่เอาชีวิตกูไปผูกกับการปฏิบัติของมึงก็จบแล้วทำไมต้องไป ไอ้คนที่พูดแบบนี้ก็แสดงว่าเราไม่สามารถมีชีวิตด้วยลำแข้งตัวเราเองเราต้องปล่อยให้คนอื่นเข้ามาชักใยอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เราต้องปล่อยให้คนอื่นเข้ามาครอบงำอยู่ตลอดเวลาเราก็เลยต้องยืนเชงเงยหน้ามองว่ามึงจะทำอะไรกับกูมึงจะปฏิบัติตัวยังไงกับกูมึงจะใจดีกับกูไหมมึงจะเมตตากูไหมเอ้ยพุทธอิสระไม่มีหรอกไม่เคย สองขายืนได้สองมือทำได้หนึ่งตัวตั้งมั่นหนึ่งหัวคิดออกไม่มีเรื่องอะไรที่บอกแล้วทำไม่ได้ไม่มีมึงจะเลือกปฏิบัติกับกูยังไงก็เรื่องมึง ถ้ามึงด่ากูมากูก็ด่ามึงไปเท่านั้น หรือไม่กูก็บอกมึงว่ากูทำอะไรให้มึง
ครับ
ง่ายๆตรงไปตรงมาชัดเจนอย่าไปซับซ้อน การที่จะไปคิดว่าไอ้คนนู้นเขาเลือกปฏิบัติกับเราไอ้คนนี้เลือกปฏิบัติกับเราไม่เป็นธรรม ธรรมมันอยู่ที่เรา ทำไมเราต้องไปแสดงออกว่ามึงแสดงความไม่เป็นธรรมต่อกูแล้วไปต่อต้านเขา เฮ้ยมันทำอย่างไงมันก็ได้อย่างนั้นอยู่แล้ววันข้างหน้ามันก็ต้องโดนหนักกว่าเราเป็น10 เท่าเราจะไปต้องไปวอลลี่อะไรกับมัน จบ